ไปพี่
เล่นลุมอย่าเล่นลุมอย่าเล่นลุม
สวย
ดูด้วย ดู ตบมือดิครับ ตบมือดิครับ โอ้โห ตบมือดิครับ ผมมาแล้ว
บอสขอ อินไว้แก๊งใหม่หน่อยได้ไหม
ได้เลย
ครับ
เวอร์เวอร์จะจัดโห รอเพื่อนมาก่อน
พี่ไนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมานะ รอกันตรงนี้นะ ยืนรอเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่สูทด้วยครับสวัสดี
ใส่ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ครับ
อ้าวเหรอ โอเค เราเข้าแก๊งแล้วใช่ไหม
9เอ้ย8 9 6ครับ
อ้าวทำไมมันเต็มวะ
แก๊งลิสเต็มมันได้แค่15นะ
อ๋อโอเค จบ และอะไรครับเนี่ย
ที่มาค่อย
รอมาพร้อมกันรอมาพร้อมกันก่อน ก็ได้ แล้วค่อยดูว่าจะเอาใครลงเล่นบ้าง
ลงเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวมันจะมี story นะครับยืนรอตรงนี้นะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
สวยไหมคะคุณนี่ บอสใส่ชุดแล้วมันสวยดีไหมคะ เดี๋ยว อ๋อ เป็นเงาน้ำตาลเลยโอเครู้เรื่อง มาความจริงลิงสเปอร์ โอ้โห พวกเราจอดรถที่เบิกรถ
คอนเทนต์หน่อยบอส
สุดยอดเลย ไปรอฝั่งนู้นไปถ้าฝั่งนู้นอะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่เห็นรองเท้าเป็ดไหม
โอ้ เราไม่ใส่รองเท้าหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียกเพื่อนมาฝั่งนี้ เรียกเพื่อนมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นคนมันเยอะ มันติดที่เบิกรถเขา เรียบร้อย
ชวนกันเอง
เราตื่นเต้นอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
ผมไม่กล้าไปชั้นออกผมกลัวโดนอุ้ม
ใครกลัวโดนอุ้ม
ครับบนล็อกหน่อยผมเปิดเพลง
ผมเลยไม่กล้าเอาไปชั้นออกว่ะ
นี่เพิ่งมีเพลง
ขอเพลงเท่ๆหน่อยนะ ไม่เอาเพลงแบบว่าเชอะนะ เก็บทรง
ขนมหวานแนะนำเพลงนี้ดีมากเพราะมาก
เดี๋ยวเราจะยืนเก็บทรงละ
เดี๋ยวคนที่เป็นครอบครัวหรือว่าคนที่ไม่ได้ใส่สูทอ่ะ เดี๋ยวสั่งทำฮูดให้คืนนี้แหละ จะได้ใส่ฮูด ใส่ไว้
สีอะไรอ่ะ
พี่ชายพี่
สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับสูตรน้ำเงินครับฮัลโหลแก๊งคุณ test ยังไงอ่ะผมอยาก test ป่ะ ผมตีบูปินติดแล้ว
คุยกับบอสเลยครับ
ไหนบอสอยู่ไหนอ่ะขอคุยหน่อย
ยังไม่มา
อ๋อเอ้ยปกติพวกนาย test ตอนพวกนาย test เข้ายังไงอ่ะ
คุณคิดว่าในนี้ใครเป็นหน้าเป็นบอสสุดเหรอคะ
มีอาวุธอะครับ
อ๋อผมดูจากทรงแล้วบอสสุดน่ะน่าจะคนเนี้ย
คนไหน
เนี่ยคนด้านหลัง
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
ด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะ เนี่ยคนเนี้ยบอส
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับบอส
กางเกงต่างสุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
อยากเข้าแก๊งต้องถามบอสครับผม
อ๋อตอนนี้บอส
เข้าประเทศนี่
ตอนนี้บอสไปนอนอยู่ใช่ไหมอ่ะ
รอก่อนได้ไหมครับ
นานมากกว่าจะเข้าประเทศนะครับ
ประมาณเที่ยงคืนกว่าครับ
โอ้โหถอดเสื้อเลยเหรอ
เขามานานน่ะ
เขาเป็นคนขี้เกียจอะครับไม่ค่อยมา
ใช่ครับเขาไม่ค่อยนี่เลยครับ
แม่งเผา
แล้วใครเป็นรองแก๊งอะครับขอคุยกับรองแก๊งก็ได้
ไม่มีครับที่นี่ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีบอสเขาขี้เกียจมากเลยครับ
ใช่ครับช่วงนี้เขาไม่ค่อยทำอะไรเลยครับ
ใช่ครับเขานอนอย่างเดียวอ่ะ
ว่ากูไม่ได้อยู่แก๊งนี้ว่ะ ไม่หานะกูรักบอสกู
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูอยากให้แต่บอสใส่กางเกง
พี่มีอะไรไอ้ดอกไหมครับ
ไปครับไปครับ ยูนิฟอร์มผู้หญิงเป็นกางเกงน้ำเงินหมดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว
แล้วผมถามหน่อยครับ ตอนที่พวกคุณเข้าแก๊งเนี่ยคุณ test กันยังไงเหรอครับ
ผมวิดพื้น500ที
ผมวิ่งรอบเมืองครับ
วิ่งรอบเมืองครับผมว่ายน้ำรอบแมป
โอ้โหเกิน
ซื้อรถถัง
บอกเขาไป
ว่ายน้ำรอบแมป
วิดพื้นตรงนี้ก็ครับ
ไป
ร้อยที
ไข่มาค่ะไปดำ
เกิน
แล้วผมมีหูแมวได้ไงอ่ะเอ้ยหูแมวได้ไงอ่ะ
ยังไม่จบ ไป airdrop ไป airdrop ไป airdrop
airdrop ยังไม่ตก
รอก่อนรอก่อน
รอตกครับรอ
เฮ้ยผมว่ามีอะไร
นั้นผมไปฉีดยาก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณเห็นฝั่งด้านหน้าปะพวกคุณไม่ไล่ตีอ่ะเขาก็อยู่เป็นแก๊งอ่ะไม่อยากเปิด story เหรอด้านหน้า เยอะเหมือนกันนะ
นกกระทืบสิครับ
เปิดคุณ
กลัวอะไรตีนะเฮ้ย
บอส บอสยังไม่สั่งอะครับ ก็เลยไปไม่ได้อะครับ
ไม่ผมพูดหยอกๆเฉย
เดี๋ยวตอนนี้มันมีคนที่ยังไม่ได้ใส่สูทแบบหมดอะตอนเนี้ย
ผมแล้วก็มีหลาน
สองคน ใช่มีสองคนแล้วก็
ผมว่าเข้าแกงไปแล้วแต่มันขาดแค่แหวนตอนนี้ขาดแค่
ไม่ถ้าไม่มีแหวนแต่เข้าแก๊งแล้ว ไม่มีแหวนแต่เข้าแก๊งแล้วมันก็ใส่สูท
โอ้โหแหวนผมพร้อมแล้วเนี่ยผมก็ตีได้แล้วเนี่ยของผมครบแล้วเนี่ยแหวนเนี่ยผมตีได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยแหวนเนี่ยบูปินไม้เบสก็มีแล้วเนี่ยตีสองไอ้ตีครั้งเดียวติดด้วย
ครับผมสลอนดีใจด้วย
เรียกวอลเลยเหรอ
ครับ
ไป airdrop ทุกคนขึ้นรถ
ตอนนี้น่าจะเป็นบอสที่ขอไปแจมด้วยได้ปะ
กูพูดอยู่ตั้งนานมึงยังไม่รู้เลยเหรอว่าใครเป็นบอส ถ้ามันหูปากไม่ได้อ่ะ ก็ไปไกลๆซะ ถ้าไม่รู้ว่าใครเป็นบอสก็ออกไป ทุกคนขึ้นรถไป airdrop
พี่นายครับวันนี้หลานผมนะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดอยู่นั่นแหละ พูดไม่หยุด พูดไม่หยุดสักทีงง ไม่ได้ว่าเรานะ หมายถึงผู้ชายคนนั้นอะ
รวมนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ มันใส่ยังไม่ครบนะ ตอนนี้มันเกิน15อยู่ เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวสั่งทำ hood ให้วันนี้ เดี๋ยวสลับกันเล่น story ไม่ต้องห่วงอยู่กันเป็นครอบครัวนี่แหละ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวหรอก ใส่ได้ใส่ทุกคนอยู่แล้วสูทอะ
โอเคครับอันนี้ผมเล่น airdrop ได้ปะ
มันต้องใส่ hood ป่ะ มันถึงจะเล่นได้ป่ะ
ไม่มันประชาชนเขาเล่นได้ไอ้ดอกแก๊งเรารวมไหนเนี่ย
งั้นเนี่ยผมถอดเสื้อให้แล้วกันนะผมถอดเสื้อให้
ได้เราก็เล่นเป็นประชาชนธรรมดาก็ได้
แก๊งเราอยู่ตรงเขาบนเนินเขานั่นน่ะ
โอเคป่ะ
รวมปะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนู้นไม่ใช่หรอ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เอ้า
ทำไมขึ้นรถไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่
ถึงเวลาเลย
เปิด มันยังไม่เปิด ไอเวนนี่
โอ้เกินไปว่ะ
ฮัลโหลครับ
ก็เห็นอยู่มันยังขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ครับถ้ามันเข้ามาในนี้ครับ
ไม่งั้นดันรถเลยไม่งั้นดันรถออกมา
มันขึ้นไม่ได้ครับ
เราจะเปิดทำไมอะครับ
ต้องดันรถออก
ก็ยังรู้ว่ามันยังไม่ปลดล็อกไม่เมื่อกี้มันยังไม่ปลดล็อกเลยคุณก็เห็น
มาตีได้เลยมันตีได้เลยครับ สุดยอดสัตว์
เราว่าเราต้องเล่นกับ
เราเล่นด้านบนนี้ไหมอ่ะ
แก๊งเราไปไหนหมดอ่ะทำไมรวมกันตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวผมส่งโลให้พี่เขา
ส่งเลยส่งเลย
เขาอยู่ข้างในนู่นเลย
เราวิ่งขึ้นเขาไปเลยเราวิ่งขึ้นเขาไปเลยก็ได้
เราออกนอก war zone แล้วนะแอดมินลง
ไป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 ยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละกำลังวิ่งไปข้างๆนั้นอ่ะเกาะกลุ่มกันไว้ตรงนั้นเลย
พี่ตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามไปเลยพี่
ถมเลยไหมไม่ถม
แอดมิน
อะไรอะเป็นไร
ไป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 
ไม่เอามาตัดเงินเราไม่เอา
แอดมินน่าจะลงหัวเมื่อกี้ที่เรื่องของเวลามันยังไม่ลงเลยมันตีก่อนนะ
ตัวอะไรนี่
เนี่ยเอาสูตรชมพูอ่ะใช่ป่ะเอาสูตรชมพูอ่ะ
พี่ไนท์
ว่า
นะข้างหลังมาข้างหลังมาพี่
เห็นแล้ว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 มันจะโถมมันจะโถมเรามันจะโถมเราไปเปิดชมพูก่อนเลยเปิดชมพูก่อนเลย
เล่นลุมอย่าเล่นลุมอย่าเล่นลุม
เพื่อนตัดเลยเพื่อน
สวย
เอาชมพูให้หมดเลยเอาชมพูให้หมดเลยระวังหลังด้วย อย่าลุมอย่าลุมกันค่อยๆสวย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 ข้างบนกำลังจะลงมาแล้วระวังระวัง
มีใครมียาไหมขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยผมตัดโอ้ยโทษ
ระวังอย่าลุมกัน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเตรียมเปิดตัวลงเนินมา อย่าลุมนะค่อย
ระวังเนินนะไปเลยไปเลยไปเลย7 วิแล้ว7 วิ6 วิแล้ว6 วิแล้ว5 วิแล้วเร็วเร็วไปเลยได้แล้วได้แล้ว
ๆไปไปไปพอพอพอแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไปครับรวมกันกระลาดที่เดิม
อ๋อเมื่อกี้คนไหนจะจีบบอสผมหรือเปล่า
เทา
คนไหนอ่ะ
เทาเทา
บอสผมมีแฟนทุกประเทศเลยนะครับ
หาพูดนะ
โทษทีครับโทษที
ดูแลพวกคุณอยู่เนี่ย ผมยังไม่มีเวลามีใครหรอกครับดูดิ
โอเคครับโอเคครับ
จะดุ้งเลยนะ
อ๋อเมื่อคืนผมฝันนะครับ
ฝันเนาะฝันอะไร
ประเทศเลย
เกินไปหรือเปล่า
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับ
แม่เราเล่นทีนี่เราแบบว่า ไม่ใช่เล่นมุกนะเนี่ยเหมือนเอามีดมาเสียบอะ
น้องๆในแก๊งก็ห่วง
ถ้ามีสวิตเบดก็ปาดคอไปแล้วครับ
จะบอกว่าผมมีแฟนทุกประเทศไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนที่ทำให้ผมหลงไหลได้เลยอะ
ข่าวคมบาดใจลง TikTok หน่อยแล้ว
จริงเหรอครับ
ลุงลุงลุงไปเลยลุงลุงลุง
อ๋อพอดี
คอนบุรี
แต่ละคอนบุรีนะ
ครับสุดหล่อ
จริงไหมครับสวย
ครับผมสุดหล่อ
ไม่ได้เดี๋ยวลุงเปิดดิ
โอเค
โอ้พี่ผู้ชายเฮงอ่ะ
สวัสดีครับสวย
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ
เรายินเยอะนี่เราจะโดนกระทืบไหมนะครับ
แก๊งคุณชื่ออะไรนะที่บอกว่าอยากจะมาเล่นกับเราอะ
ชื่อเดี๋ยวนัดวันอีกทีได้ไหมครับพอดีแบบพอดีเดี๋ยวไป war zone เนี่ยมันแบบ
แค่นัดบอยเองครับ ไม่ได้นัดแต่งงานซะหน่อยไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย
โอ้ย
เขายิงมุกไปไหนนี้แล้วเราเล่นอะไรต่อ
ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากนัดนะ
งั้นเดี๋ยวโทรมานัดแล้วกันค่ะว่าจะเอายังไง
ได้ครับที่รัก
ฮะ
จมูกเลย
เขินดีเขินดี
พวกเราโอเคเหรอวะมีคนเรียกอะไรมีคนเรียก
ไม่ครับผมไม่โอเคครับ
ที่รักอ่ะเฮ้ย
ผมไม่โอเคครับ
ขนลุก
ป้าผมไม่โอเคป้าเราเปิดกันเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 อันนี้แก๊งเราเนี่ยรถแก๊งเราหมดเลยใช่ป่ะ1 2 3 4 5 6 6คันเนี่ย
พอดีบอสผมไม่โอเคครับที่คุณไปเรียกเขาว่าที่รักอ่ะ
อ๋อป้านี่ต้องไปเบิกรถป่ะเนี่ย
ไปสิไปสิรอยืนทำอะไรอ่ะ
มัน
เป็นเผลอลั่นนะครับ
คุณจะใช้คำว่าที่รักเปลืองแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ดี
ก็
ถ้าใช้เปลืองต้องไปคุยกันนี่ครับ
ผมก็ใช้กับคุณแค่คนเดียวครับ
แล้วก็ใช้กับทุกคนไม่ได้นะครับเขาไม่ใช่
ใช้กับคุณแค่คนเดียวนะครับ
เฮ้ยเราเลือดร้อนว่ะ
พอดีผมไม่ค่อยชอบเลยครับไม่ค่อยมาเรียกบอสผม
เปลี่ยนสีรถอะเท่าไหร่วะ
มันแล้วแต่คันนะครับ
เราไปเปลี่ยนสีรถไปเป็นสี
อะไรนะ
เป็นสีน้ำเงินทุกคันเลย
เขาเช็ดรถก่อนครับเขาบอกเขาขอเช็ดรถให้ก่อนครับ
ใครเช็ด
คำเดียวเลยปะเนี่ย
ครับ
คำเดียวสั้นๆเลยนะกูมีรถแต่กูไม่มีตังค์
ไปเจอกันที่
สวัสดีครับพี่ชาย
แต่งรถ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับ
ข
ออนุญาตเช็ดรถให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ได้เหรอครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
เอาสูตรแก๊งลงแล้วเหรอ
ลงแล้วครับ
เราวันนี้ลงแข่งป่ะครับ
ไม่ได้ลงครับ
แต่ถ้าหนูไม่ได้ลงอ่ะหนูมาให้กำลังใจพี่ได้นะพี่จะแข่งแล้ว
เอาดูลงเลย
คุณไม่ได้ฮะ
ครับครับ
พวกคุณสองคนมีอะไรกับบอสผมหรือเปล่า
ครับผม
ช่วยหลบหน่อยได้ไหมพอดีบอสผมจะขึ้นรถอ่ะ
ทำไมครับ
พอดีกลัวแบบมันจะไปติดรถมันเพิ่งเช็ดมาดิ
โอ้ my god
ผมไม่อยากติด
รถมีสวิตช์เบรกปะ
เดี๋ยวไปเจอกันร้านแต่งรถนะทุกคนไป
โอเคครับ
เจอกันงั้นเดี๋ยวผมไปนัดบ้านไปนะครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวผมนัดไปนะครับว่าจะแบบไปมอมตอนไหน
ได้ครับ
เจอกันนะ
ครับผม
ออกไม่ได้อ่ะออกไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะติดอะไรอย่าบอกว่าติดใจนะชนนะบอกว่าติดใจกูชนอัดเลยอ่ะโอเครถไม่ค่อยสวยเลยว่ะ หาเรื่องชนนะ
เปลี่ยนได้หน่อยไม่มีตังค์อ่ะ
เท่าไหร่
ไม่ดู
สวัสดีครับ
อ๋อโทษครับเดี๋ยวจอดรถดีๆก่อนประมาณนี้แหละมั้งโอเคเราเอาสูตรสีน้ำเงินเนาะเอ้ยเอาฮูดสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ครับ
เอาแบบสีนี้เลยบอล
โอเคได้
บอสครับ
ครับ
ถ้าแต่ง18,000
ไม่
ผมเปลี่ยนล้อได้ดีกว่า
ก็หมดไปอีก 3-4 หมื่น
ชิว
ๆทุกคนต้องเปลี่ยนสีผมด้วยหรือเปล่า
เราเปลี่ยนสีผมเป็นสีน้ำเงินกันไหมครับ
โอ้โหอันนี้ไม่โอนะ
จะคุมโทนกันไปละ
เราถามเหมือนแบบว่าใส่เสื้อสีนี้ผมต้องไปย้อมผมสีน้ำเงินด้วยไหมครับอย่างเงี้ยเข้าใจปะอารมณ์ประมาณนั้นแหละไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ปะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
คนนี้ใครอ่ะพี่
กิมจิ
ฮัลโหลกิมจิครับ
เฮ้ยใครเนี่ย
พี่ด่าผมมานะ
ว่าไงนะอะไรนะ
อะไรเนี่ย
โอ้ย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 
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ไปไหนเอาไปไหนโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอะไรวะ อ๋อมาภาคเหรอปล่อยก่อนได้ป่ะเดี๋ยวบอกคนในแก๊งก่อนแป๊บนึงไปรวมกันที่เลเบลเลยเดี๋ยวขอภาคสนามก่อนแป๊บนึง ติดภารกิจว่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อผมเช็คไมค์เฉยๆครับ
เช็คไมค์
ใช่ใช่ว่าผมคุยกับใครไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ผมคุยอยู่ในตู้ปลาไม่เห็นใครตอบ
ห้องคำ สั่งของหายไปไหนอะ
อ๋อครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมินไนท์ครับ
ใช่คนที่ผมโทรไปหาตอนประมาณ3 ทุ่มครับ
ใช่มั้งครับ
เอ้าทำไมใช่มั้งนะ
เออ
ลองเลยแล้วกัน
ต้มมาม่าจัสตินไปรับคนที่เลเวลหน่อยดิไปออโซนหน่อยดิ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นหัวแก๊งเหรอครับ
ครับ
ก็ผมเห็นวันนั้นเพิ่งเอากล่องซ่อมมาเนี่ยเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าอยู่นานละ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาได้3 วันครับ
มาประเทศไหนจากประเทศไหนครับ
เกิดประเทศนี้แหละครับ
อ๋อดีจังมาเป็นว่า2-3 วันมีแก๊งแล้ว
เอ้า
รับเฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายไม่รับเหรอ
ก็รับครับรับหมด
รับอายุเยอะไหมครับแก่ๆนี่รับไหมครับ
ไม่เกี่ยวกับอายุครับมันเกี่ยวกับความรับผิดชอบครับ
อ๋อครับว่าไงครับ
ลุงครับ
ครับผม
ขอสักทีได้ไหมครับ
อุ้ย
ขออะไรครับเนี่ยเฮ้ยผม
ขอจ้วงหน้าลุงนะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับตอบไม่ได้รู้จักครับ
แล้วเขาจ้วงหน้าผมทำไมเขาถึงคุณเหรอ
ไปถามเขาไหมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสีย
ไหนเสีย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่พี่เดียว
ไม่ไอฉี
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
เชียร์ครับบอส
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นสาระ
แล้วพอครับอยากจะอยู่แก๊งด้วยทำไงดีครับเนี่ยอยากเข้าแก๊งยังเลยครับอยากเข้าแก๊ง
ยังไม่ได้อยู่อีกเหรอ
เฮ้ยผมอยากเอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เราจะไปไหนจะไปซ้อมใช่ปะ
ใช่ใช่
เหมือนเองเรียกลุงมากระทืบลุงอะ
อ้าวมินายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เชียร์
วันนี้เป็นไงบ้าง
โอเคค่ะวุ่นๆนิดนึงครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ลำคอไม่ดีครับไม่สบาย
อ๋อ
ใช่ใช่อยู่ไหนครับเมื่อกี้เห็นโทรมา
กินยาแก้ไอไหมครับ
ฮัลโหลครับคุยกับใครอยู่อ่ะ
คุยกับใครอยู่ครับ
ผมว่าเสียงเมื่อกี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะ
อ๋อ
คุยกับใครอยู่อ่ะ
แล้วอยู่ไหนครับเนี่ย
พอดีผมไม่นอกใจคนนี้ครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
อ๋อโอเคครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้เห็น
ก็อยากให้อยู่ข้างๆก็อยู่ได้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอสครับอยากให้ฟาดใครบอกได้นะ
พี่ครับพี่ชายพี่คณะหลอนครับใช่
เราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
แพ้ครับ
ผมก็กลัวอย่าทำผม
แต่เป็นโค้ชได้ดีมากเลยครับเห็นอยู่
ใช่หรอ
อยากอยู่ฮาเลมจังเลยครับ
แต่ผมแค่ได้กำลังใจพี่ผมก็ดีใจแล้ว
ครับผม
ใครเปิดเพลงครับเนี่ยลง
จะโทรมาถามแค่ว่าเป็นไงบ้างครับ
เราจะให้ถามว่าอะไรอะครับ
ก็ผมเห็นโทรมาไงตอนแรกอะว่าแบบมีอะไรจะถามหรือเปล่า
เราจะให้ถามว่าอะไรครับ
อยากจะแบบว่าชวนไปเที่ยวไปไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่ามีเรื่องอะไรชวนหรือเปล่า
อ๋อ ไม่กล้ารบกวนหรอกครับ
อ๋อแล้วคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่กาลาดครับ
แล้วเป็นไงบ้างทำแก๊ง
ก็โอเคครับวุ่นๆนิดหน่อยแต่โอเคครับ
แล้วคนครบยังครับเนี่ย
เกินแล้วครับ
เกินแล้วเหรอ
ใช่เกินแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมฉีดยาแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่ขนม
บอสครับบอส
อะไรนะคะ
ไม่เป็นอะไรครับแค่แบบคิดถึงแล้วอยากมองหน้าเฉยๆครับ
เฮ้ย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 เกินไปเออดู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 
วุ่นวายอะไรกับพี่มิ
เออเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่มเด็กดื้อเปล่า
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
เกิดไปเปล่าเกิดไปเปล่า
ไอ้หนุ่มเด็กดื้อเปล่า
เกิดไปเปล่า ผมไม่ดื้อครับผมไม่ดื้อครับ
สร้างเรื่องอย่าสร้างเรื่องไอ้น้องหนุ่ม
ครับ
เท่ไปเท่ไปเป็นบริการด้วย
ขอบคุณครับ
ผมอยากเข้าแก๊งด้วยทำไงได้วะ
ต้องวิ่งรอบโลกครับ
โอเคครับผม
อ้าว
ไม่ห้ามนะไม่ห้ามนะ
ไปจริงเหรอน่ะ
เอาแล้วไปจริงด้วยนะ
เฮ้ยเขาไปจริงอะน่ะ
เขาแอบอยู่เขาแอบอยู่
ลองใจไปจริงอะน่ะ
ไอ้น้องหนุ่มดื้อเปล่ามิดไนท์
ก็นิดหน่อยค่ะ
ซัดได้เลยอนุญาตแบบเต็มที่
หนูบอกว่าเขาดื้อไม่ดื้อไม่ได้หรอกค่ะเพราะเขาไม่ได้เป็นเด็กหนูแต่ถ้าเขาเป็นเด็กหนูเมื่อไหร่หนูก็คงจะบอกได้ว่าเขาดื้อหรือเปล่า
เอาว่ะ
คุย
เอ้ยเจ๊คุยกับมิดไนท์ยังเนี่ย
คุยกูเขินเลยว่ะ
เคยลองมาเบต้าตายไหมหวานแถวเนี้ย
อะไรเนี่ย
อะไรนะคะ
หยอกๆครับ
เพื่อนผมเพิ่งอกหักมาครับ
อ๋อ
อย่าถือสา
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
จุดมุ่งหมายก็
ยชีด
แมว
โอ้ยชีดกูนิ่งก่อนกูฟอร์มนิ่งก่อน
ไปหาหมอ
ฟอร์มตึงก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวถ้าตาย
บอยไปซ้อมบุญกันป่ะ
เนี่ยว่าจะไปอยู่สวัสดีครับพี่โรซ่าสวัสดีครับไปซ้อมไปซ้อมไป
ไปไหนครับไปซ้อมวุฒิหรอ
ใช่ครับ
ซ้อมกับทีมไหนครับ
ไปไหมครับไปไหม
ไปด้วยได้ไหมครับ
มีใครอยู่บ้างตามเพื่อนมาดิ
ผมหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูจะไปก่อนนะคะ พี่จะไปเปล่า
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวตามไปก็ได้ครับ
โอเคครับเจอกัน
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับไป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 ฮาเลม
12 o'clock midnight.
ขอบคุณครับที่มาซ้อมกันเนี่ยตีตึงมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ยังไม่ค่อยตึงหรอกยังต้องฝึกกันอีกเยอะ
รอให้ตึงพวกผมเนี่ยต้องฝึกเลย
โอ้ยไม่ตึงหรอกครับ ต้องฝึกเยอะเลย
โคตรตึงตีเนี้ย
ใครมีใครจะอยู่เลี้ยง
เนี่ยโดยเฉพาะผมทองเนี่ยโคตรตึงเลยอะหมันนี่คือแบบจ้วงแบบอ้าบวมหมดแล้วมั้งเนี่ย
23 23เจ้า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 
พอดีว่าได้แม่มา
ได้แม่วะ ทั้งแม่ทั้งลูกก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยธรรมดา
นี่บอสหนูไม่ใช่แม่หนู
เอาไม่ใช่หรอ
ขอบคุณค่ะ
พ่อมันยืนอยู่นี่ครับพ่อมันยืน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่สอนสั่งครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับตึงมากเลยขอบคุณครับพี่ซินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับว่างๆไว้เล่นด้วยกันครับขอบคุณครับ
เอาของเขาเลยกันนะ
ตีห้าเดิมตึงมากกว่าครับ
อะไรนะคะ
ตีห้าเดิมตึงมากกว่าครับ
โอ้ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ต้องฝึกอีกเยอะเลยเพิ่งจะขึ้นแก๊งในวันเดียวเอง
มีต่อย
ผมแค่2 วันเองครับ
ไอ้แก่นี่เป็นไรนะ
โอ้โห ตึงตึงตึงครับตึง
พี่พอจ่ายเปล่า
ตึงครับพี่คนตึงออกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไว้เล่นกันครับไว้เล่นกันครับ
ไปได้ไงครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ haram คุยกันหน่อยแป๊บนึงพลอยกับใครยังไม่มีอาวุธนะ
โมชิ
โมชิกับพลอยกับกิมจิ3คนใช่อ๋อแล้วก็มีสกายด้วยสกายก็ยังไม่มี
พี่สกายได้แล้ว
ได้แล้วใช่ปะโอเค
ได้แล้ว
โอเค
ก็ผมยังไม่ได้
โอเคก็ได้กันหมดแหละเหลือแค่1 2 3 3คน3สาวที่ยังไม่ติดเจอกัน haram 2 ทุ่มพรุ่งนี้ในเมืองใส่สูตรให้พร้อมเดี๋ยวนายว่าจะออกจากเมืองก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่องสูตรด้วยเอ้ยเรื่องฮูดด้วยตอนนี้คนทำฮูดหลับยัง
หลับแล้ว
เรียบร้อยเขาเอามาให้เลือกใช่ปะพรุ่งนี้ตื่นแล้วให้เขาเอามาให้เลือกด้วยจะได้เอาให้ลงก่อน6 โมงให้เขาลงก่อน6 โมง6 โมงรีปุ๊บจะได้ใส่ฮูดเร็วๆ
ได้เลยบอส
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องค่ะรู้เรื่อง